ครับผม
มาต่อกันที่รางวัลถัดมานะครับกับรางวัล Playpark Music Award สาขา ศิลปินหน้าใหม่ยอดนิย
อ่า
ม
ไปชม วี ที อาร์ กันเลยครับ
Playpark Music Award สองพันสิบสาม รายชื่อผู้เข้าชิงศิลปินหน้าใหม่ยอดนิยม
บอกตอนนี้
Bedroom Audio
ไม่รู้ไหม ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่มีเพียงคำว่า
เอส พี เอฟ
อยากให้เธอนั้นเชื่อดี ให้เธอได้พบรักเธอพบคนที่ดี ได้มีชีวิต
For your pose, for your
Thank you.
click ทำให้ฉันได้เจอเธอเธอที่ดีดี Thank you for your love, for your care, for your kind ทำให้ฉันได้มีจากคนเนี้ย
ชามีนเดอะสตาร์
บอกตรงรักจุงเบยอยากอวดจุงเบย เจ้าของหัวใจมาฉันคิด
ฉันรักเธอเธอ
นนท์ The Voice
ไม่สนิทใจจะเป็นแค่ลำพังที่เธอรู้ว่าฉันรักเฝ้าแต่คิดไปจริงจังอยากให้เธอ
เอาละครับ และศิลปินที่ได้รับรางวัล Playpark Music Award ศิลปินหน้าใหม่ยอดนิยมได้แก่
พระนนท์จำเริญจาก The Voice หรือว่านนท์ The Voice ครับ ขอถ่ายรูปนิดนึงนะครับ
ครับ โอเคครับ เดี๋ยวให้น้องนนท์นะฮะกล่าวความรู้สึกสักเล็กน้อยครับ
ครับก็ผมนนทนนท์นะครับก็ ขอบคุณทาง Playpark นะครับซีซอฟนะครับ แล้วก็ ขอบคุณค่ายของผมนะครับ ไอ แอม นะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับ ที่อดหลับอดนอนโหวตกันนะครับ ก็ ยังมือใหม่นะครับฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะครับ ขอฝากผลงานหลังจากนี้ด้วยที่จะตามมานะครับ ขอบคุณมากๆครับวันนี้เป็นสุขมากๆครับ ขอบคุณครับ
อ่า รับของนิดนึงฝากทีมงานน้องรับเสร็จฝากทีมอ่ะไม่
โอ้โห
โอเคนะครับ
โอเคครับ
ไม่มีทีมงานช่วยไม่เป็นไรเขาช่วยก็ได้อ่ะถือไหวถือไหวถือไหว
อ่าก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะ
นะฮะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณมากนะฮะน้องนนท์ของเรานั่นเองนะครับ
ครับผม ครับผม
ก็เดี๋ยวขอให้น้องนนท์พักผ่อนก่อนละกันนะครับ
ครับผมขอบคุณนะครับต่อมานะครับมาต่อกันที่รางวัลนะครับกับรางวัล Playpark Music Award เพลงเต้น